เราเดินมาส่งพี่ซันด้าขึ้นรถโรงเรียนค่ะ รถโรงเรียนจะมารับที่หน้าบ้านค่ะ เราต้องเดินออกมารอที่ตรงตู้ไปรษณีย์ค่ะ จากนั้นแล้วแอนก็จะไปส่งน้องซอนย่านะคะ รอกับลูกไปแล้ว ยืนรอตรงนั้นเย้ ซันนะคอมานะ
Hej då, Sandra. Hej. Hopp in. Ja. Så, det blir bra.
Jajamän.
Hej.
Hej då. <laughs> Bye bye. <laughs> เราไปโรงเรียนกันนะคะสัญญา ป๊าป๊าช่วยใส่ คันดูไหมพ่อ
Jag ska försöka rätta till det. Hej då.
นี่คือป๊าป๊าลูก
<laughs> Så hämtar jag dig sen. Okej?
ไปกับหมาม่านะคะ
Hej hej.
เฮ้เฮ้ เฮ้เฮ้ป๊าป๊า
Hej hej. Hej hej.
เฮ้ แอนก็จะขับรถไปส่งลูกนะคะทุกคน ที่นี่นะคะ ห้ามขับเกิน 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ มาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ จะไปส่งเด็กน้อยแล้วค่ะ อ๋อ มาตัวให้จ้า โอ้ ลงได้ยังคะ มาเลย นี่โรงเรียนของน้องสัญญาค่ะ ลงเองเลยเหรอลูก เก่งจังเลยอ่ะแม่ลืมกุญแจรถนะลูกเดี๋ยวแม่เอากุญแจรถกันนะ นี่ห้องเรียนของน้องซอนย่านะคะ ตรงนี้ค่ะ เขาก็จะแยกส่วนนะคะ เด็กเล็กเขาก็จะแยกอีกฝั่งนึงอันนี้เด็กโตหน่อยก็จะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในรั้วตรงนี้นะคะ เดินใกล้ถึงแล้วค่ะ ถอดรองเท้ากับเสื้อก่อนนะคะลูก แม่ก็จะเอารองเท้าไปเก็บตรงชื่อของซอนย่านะคะ ตรงนี้เลย วางเลยจ้า แล้วก็วางเสื้อของซอนย่าตรงนี้นะคะ เสื้อแต่ละตัวนะคะแอนก็จะเขียนชื่อไว้นะคะ กันหายค่ะ อย่างเนี้ยเสื้อกันฝนก็จะเขียนซอนย่าใส่ไว้นะคะ ตรงนั้นก็เป็นห้องค่ะ พร้อมยังซอนยา ไปเลยไปหาคุณครูเลยลูกไปแล้ว ครับ ครับ ที่นี่เป็นเขตโรงเรียนนะคะ ก็คือเขาให้ขับได้ไม่เกิน 30 กิโลเมตรนะคะ ต่อชั่วโมงค่ะ ทุกคนจะเห็นป้ายนะคะ สีไฟเขียวๆข้างหน้าค่ะ นั่นก็คือ speed ของเรานะคะ มันจะกระพริบปิ๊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 บถ้าเราขับไวเกินนะคะ มันก็จะขึ้นสีแดงเห็นไหมคะปิ๊บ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 ตอนนี้8โมง20แล้วค่ะ แอนก็ขับรถจากน้องโรงเรียนน้องซอนย่านะคะ ก็ใกล้จะมาถึงที่ทำงานของแอนแล้วค่ะโน่นเลยโรงเรียนอยู่ข้างหน้าเลยนะคะทุกคน คือแอนเข้างาน8โมงครึ่งนี่คือชีวิตประจำวันของวันจันทร์ที่แอนจะต้องส่งลูกๆไปโรงเรียนค่ะตอนนี้แอนถึงที่ทำงานแล้วนะคะ